ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโทฟี่นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะตอนที่หนึ่งนั่นเอง โดย Mission ภาคนี้นะครับก็เป็นภาคที่เจ็ดในแฟรนไชส์ Mission Impossible แล้วนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่จะแบ่ง part เป็นสอง part นะครับ ก็ปีนี้เป็น part แรกครับ แล้วก็ปีหน้านะครับเป็น part ที่สอง โอเคครับ โดยผมนะครับก็ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ที่เอ่อเมเจอร์บิ๊กซีสัตหีบครับ ตอนประมาณรอบหนึ่งทุ่มนะครับ เป็นแบบภาคไทย แล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งภาคนะครับ ที่ก็ยังสนุกแล้วก็มันเหมือนเดิมนะครับ ก็เนื้อเรื่องก็อาจจะอีลุงตุงนางเยอะแยะไปหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่ายังสนุกอยู่นะครับ ก็คือฉากแอคชั่นทำออกมาได้มันแล้วก็ถือว่าลุ้นระทึกนะครับ จุดขายของแฟรนไชส์นี้ก็คือเวลาถึงฉากหนึ่งมันจะทำให้เราครับรู้สึกเหมือนหยุดหายใจแบบหยุดหายใจแบบไม่กล้าหายใจเลยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็แล้วเรื่องของนักแสดงก็ไม่ได้มามากมายครับ ก็ตามที่เขาแสดงตามปกติครับ แล้วก็อ๋อแล้วก็เรื่องของมุมกล้องของฉากแอคชั่นก็ถือว่าออกมาแบบไม่น่าเบื่อครับ แบบสามารถ enjoy ได้เออจริงๆหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่ดูได้เรื่อยๆนะครับ ดูได้แบบไปเรื่อยๆนะครับ แบบไม่มีจุดไหนน่าเบื่อครับ แต่อาจจะมีบางฉากตัดไปไวบ้างนะครับ แล้วก็อืมภาคนี้นะครับจะใช้ชื่อว่า Mission Impossible Dead Reckoning Part วันนะครับ แต่ก็เป็นการจบในตัวนะครับ ถึงเรื่องราวนะครับยังไม่คลี่คลายแต่ถือว่าจบได้สวยนะ ผมว่าอย่างน้อยก็ดีกว่า Fast กับ Across the Spider-Verse นะครับ สรุปนะครับ ภาคนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งภาคที่ผมชอบอยู่นะครับ ถือว่าชอบกว่าหลายๆภาคนะครับ แต่ก็เอาง่ายๆก็เป็นภาคที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับในแฟรนไชส์นี้ โอเคผมก็อืมก็ขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่แปดเต็มสิบครับผม ใครไปดูมาแล้วคิดเห็นยังไงก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ